สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะสอนโปรแกรม Area นะคะ ซึ่งโปรแกรม Area จะเอาไว้หาพื้นที่นั่นเองค่ะ ตัวที่นำมาสาธิตนะคะ จะเป็นกล้อง Total TOPCon นะคะ รุ่น จี ที เอส หนึ่งศูนย์สอง เอ็น ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ให้เราเข้าไปตรงเมนูนะคะ จากนั้นนะคะให้กด เอฟ สี่ นะคะ เพื่อเปลี่ยนไปยังหน้าเพจที่สองนะคะ ต่อไปนะคะกด เอฟ หนึ่ง นะคะ เพื่อเข้าไปยังโปรแกรม แล้วก็เลื่อนมานะคะตรง เอฟ สี่ กด เอฟ สี่ เข้าไปนะคะ เพื่อไปยังเพจที่สองนะคะ แล้วกด เอฟ หนึ่ง เข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเข้าเพื่อเข้าไปใช้งานโปรแกรม Area นะคะ ต่อมานะคะ หน้านี้นะคะ ให้เรากดไปยัง เอฟ สอง ค่ะ ค่ะ พอตัวกล้องปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่หนึ่งก่อนนะคะ ซึ่งโปรแกรม Area นะคะ เราต้องมีพิกัดอย่างน้อยสามพิกัดขึ้นไปนะคะ โอเค อันนี้เราทำการเล็งจุดแรกก่อนนะคะ จากนั้นเมื่อได้แล้วนะคะ ให้กด เอฟ หนึ่ง Measure นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะหมุนตัวกล้องนะคะ ไปหาพิกัดจุดที่สองกันค่ะ ค่ะ เมื่อเราหมุนตัวกล้องนะคะ มายังพิกัดจุดที่สองแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการเล็งแล้วก็ปรับโฟกัสนะคะ จากนั้นกดยิงนะคะ กดไปตรง เอฟ หนึ่ง ค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เล็งตัวกล้องไปยังพิกัดที่สามนะคะค่ะ เมื่อเล็งได้แล้วนะคะ จากนั้นกดยิงค่ะ ค่ะ ค่าพื้นที่นะคะ Area ของเราก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะคะ โปรแกรม Area นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนหน่วยนะคะ สามารถกดตรง เอฟ สาม Unit ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอค่ะ ขอบคุณค่ะ